สำบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ามเที่ยงครับครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานนะครับ วันนี้ มีเมนูพิเศษครับลาบงัว สีผ้าพี่น้องบายบวกบักม่วงน้อยบ้านเฮานะครับผม บักม่วงน้อยจากหน้าแม่ง่อนครับบักม่วงน้อยบ้านเฮานี่แหละ หอมหอมเลยพี่น้อง หอมหอมหอมยางมันยางมันหลายๆคนบอกว่าขิวจริงๆแล้วมันหอม มันจะหอมนะครับอืมมันจะหอมมันจะมีรสหอมนะครับ ติ๊กเกอร์เคยกินได้เป็นบ่ พี่ติ๊กเกอร์เคยกินอยู่นะ
พ่อหนูไม่กินมะม่วง
เฮ้ยมันอร่อยมากนะลูกมะม่วงยัดโบกเขาเรียกว่ามะม่วงบายโบก สมัยก่อนพ่อก็โตจากอันนี้แหละ
ไปก่อน
เพราะว่าไม่มีอาหารกิน กินกับข้าว
เฮ้ยลุกแล้ว
ที่เขาไปทำมะม่วงแผ่นมะม่วงแผ่นไงลูก
เดี๋ยวจะขึ้นไม่หาพ่อนะ
อย่างนั้นแหละ
หนูลงเองได้ พี่กินด้วย กินด้วย
ทีนี้เราจะเอาในมันออก เราจะเอาในมันออกนะครับ <coughs>
แกข้าหนูกินเดี๋ยวพี่จะกินเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม เอาข้าวมาพี่ทิกเกอร์พ่อจะยัดไว้
ทำไมอ่ะ
ฮะ แล้วก็ยัดโบกไงลูกเขาเรียกว่ายัดโบก
ฮะ
ยัดโบกเนี่ย
ยักษ์
เอาเข้าไปในโบก ที่เรียกว่าโบกเพราะว่ามันเป็นรู
เป็นรู
ใช่
รูที่ใส่กับข้าว
ที่มัน ที่มันเป็นรูเขาเรียกว่าโบก
โบที่ใส่กับข้าว
อืม เขาเรียกว่าโบกไงลูกที่มันเป็นรู
เป็นเป็นรูที่ใส่กับข้าว
อืม โบก
จิก้า
โบกสามพันโบกหรือว่ายัดโบก อันเดียวกันนะครับ
ยักษ์บอกอันเดียวกัน
อืม เดียวกันฉี่
อันเดียวกันเสียกัน
อืม
ถ้ามันสีกัน
อืม
ชัก
หมูหวานจะกินไหมลูก
เยอะ
กินไหม
ไม่กิน
ไม่กินใช่ไหม
เปรี้ยว
ฮะ โอ้ยมันหวานนะมันหวานมันหอมมาก แต่ก่อนไปเก็บ ไปเก็บได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเก็บของกันไม่ได้จะต้องซื้อละ ต้องซื้อกิน ถ้าอยาก ถ้าไม่อยากก็ไม่เป็นไร แม่แอนเห็นแม่แอนคงจะอยากด้วยเลย เพราะแม่แอนไม่มีโอกาสได้กิน เราจะเก็บไว้ให้แม่แอนอยู่สักสองลูก แต่ว่าเก็บเยอะไม่ได้เพราะว่า แม่แอนจะเป็นเบาหวาน
มันจะเห็นนี้ไหม ยกอันนี้ก็ได้
เดี๋ยวจะให้พี่ติ๊กเกอร์กิน ให้ดู หมูหวานก็กินได้นะลูก หมูหวานก็กินได้มันอร่อย
อ้าวทำไมไม่แบ่งหนู
อะไรล่ะลูก โอ้ยให้พี่กินหน่อย
แล้วหนูอยากกินอ่ะ
หืม
แล้วเราไม่แล้วเราไม่ ไม่มีน้ำกินนะ ละลายแล้วอ่ะ
อ่ะกัดดูลูก ชิมดูนะ อร่อยมากอ่ะพ่อจับให้ก่อนมันจะหล่นอ่ะปากกัดนะ
เจ๊
เป็นยังไงบ้าง อร่อย เอา กัดเลยกินเหมือนกินไอติมนะลูก กัดเลยมันอร่อยมาก อร่อย นะไหนให้พี่ติ๊กเกอร์กินก่อน พี่พ่อให้พี่ติ๊กเกอร์กินพ่อพ่อที่พี่ติ๊กเกอร์เคยกินอ่ะติ๊กเกอร์ อร่อยมาก มาดูนะหมูหวานนะ ดูพี่จะกินนะ ไม่ต้องหัวเราะ
ดูกันพี่เกอร์
ไม่ต้องหัวเราะ กัดเลยทิกเกอร์ หวานปะ อร่อยแซ่บ พี่ทิกเกอร์บอกว่าอร่อยแซ่บ นั่นแหละต้องบีบต้องบีบ
เราจะกินนะ
แล้วก็เราสามารถใส่เข้าได้อีกประมาณสองเทื่อ อร่อย
พ่อดูหนู
ฮะ ไหนพ่อดูสิ เอาโห กัดเลย กัดเหมือนพี่ทิกเกอร์เลยลูก
ฮาว
ฮะ กัดเลย
เอาตรงนี้ได้ไหม
ได้ อืม ได้ได้ได้ อ๋อ พี่ทิกเกอร์บอกว่าอร่อยมาก อร่อย อร่อย อืม
ไม่กินแล้วมันติดปาก
หืม หืม
ใส่ให้ที่แค่นี้
เอาไปวางไว้สิ ถ้ามันไม่กินก็เอาวางไว้ แล้วมาถือกล้องให้พ่อ พ่อจะกินให้ดู ถ่ายพ่อมา อย่าบีบออกที่ละลูก เอามา ถ่ายให้เห็นพ่อนะ อย่าเอามือบังตัวนี้ ตัวนี้มันบังกล้อง จับอย่างนี้ เออ จับข้างบนก็ได้ จับข้างล่าง ไหนล่ะนะยังไง มือหนูมันบังกล้องไง มือจับตรงนี้นี่ จับแบบนี้ลูกนี่
โอเค
นี่
โอเคค่ะ
เออ อ่า ไปถ่ายพ่อตรงนู้น อ่า ถ่ายให้เห็นพ่อนะ อ่า นี่นะคะ อ่า อืม อืม นี่คือเม็ดมัน อืม อืม กินเม็ดมันจะ หวานด้วย เห็นพ่อไหม
เห็น
ยืนดีๆ ยืนดีๆสิ ให้มันเห็นพ่อ ถ่ายดีๆ เออ เวลาถ่ายมองดูโทรศัพท์ มันเห็นหน้าพ่อไหม
เห็นหน้า หนูเคยกินด้วยมา
อืม อืมอืมมือกล้องหิวแล้ว มา กินถือเอา มือกล้องหิว โอ้ย จับเอาเลยลูก อืม จับเอาเลย กัด อ่า อร่อยไหม อือหือ อืม จะกินอีกไหม กินอีกก็กินเลยลูก อืม กัดเลย พี่ทิกเกอร์เอาช้อนมาให้น้องด้วยนะลูก
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรออ่ะอิ่มแล้วก็ถ่ายพ่อทีนี้ จับเหมือนเดิมนะ
ไอ้ปากมาอร่อย
อร่อยใช่ไหมอ่ะถ่ายพ่อนะคะอย่าอย่าบังที่จับตรงนี้แบบนี้ค่ะ เอออ่าโอเคให้มันเห็นพ่อนะ
คนทอดตัวใหญ่ๆ
อืม ให้พ่อนะโอเคตรงนั้นแหละยืนตรงนั้นแหละลูกไม่ต้องออกไปไกลค่ะมันจะมองไม่เห็น
ถ่ายตัวห่อเราเล็กๆ
อืม มองดูกล้องให้มันเห็นพ่อ อืม อืมอืม จะทำอะไร
กินอีก
หืม
กินอีก
มา
คือเก
อืม โอ้ยมือกล้องหิวเอากินใหม่ลูก กินเลย กินแล้วค่ะ เยอะแยะเดี๋ยวคุณยายเก็บมาให้ใหม่ กัดเลย อืม มานี่พ่อทำให้เอาตัวนี้มันถึงหวานแบบนี้ อ่ะบีบขึ้นไปตัวนี้กินตัวนี้ค่ะมันถึงหวานนะ กินค่ะ กินคำใหญ่ๆเลย อืม เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วไปถ่ายพ่อ
แล้วอันนี้ให้ห่อ
หืม ได้โอเคอ่ะไปถ่ายพ่อนะ จับกล้องค่ะ อืมอ่ะถอยไปค่ะ ให้มันเห็นพ่อนะ อืม อืมอันนี้จะหวานมาก
หวานมาก
อืม ไปดีนะ อืม อืม ลองดูพ่อสิ เห็นพ่อไหม ถ่ายดีๆอย่าเอียงอย่าเงียง คนดูเขาจะอ้วกจะมันเงียง ถ่ายตรงๆถ่ายรูป ให้มันเห็นพ่อได้เลยถ่ายดีๆไม่ใช่แบบนั้นอืม อืมอืม
หนูดูพ่อ โอ๊ยทำยังไงหนูให้หนูแก้หัวก่อน
อืม
ทำไมอะ
มา
ฮะ
ถ่ายก่อนดีๆถ่ายดีๆเร็วๆ
เห็นพ่อตัวใหญ่
ไม่เป็นไร มองดูกล้องให้มันเห็นพ่อ มันใกล้เกินไปละ
จะไปหาดูบ้าง
ถ่ายดีๆลูก ให้มันเห็นพ่อถอยไป เร็ว
อ้าวพ่อกินกับข้าวที่อะไรมาทำไมอ่ะ
มา อืมถ่ายมองดูกล้องให้มันเห็นพ่อ ไม่อย่าเอียงแบบนั้นถ่ายตรงๆลูกเร็วๆพ่อจะรีบพาไปเสียเป็นนะ งั้นพ่อพ่อพาแวะนะ อืม เวลาถ่ายต้องมองดูว่ามีพ่อไหม
พ่อขา อยากกินเปลือกมันมันจะเปรี้ยว
อืมอ่ะถ่ายพ่อ
หนูดูโทรศัพท์ไหม
ถ่ายพ่อที่
โทรศัพท์
เร็วๆให้มันเสร็จก่อนพ่อจะให้ดูเร็วถ่ายตรงๆ ถ่ายตรงๆนะ เดี๋ยวพ่อจะซื้อขนมให้ถ้าถ่ายให้พ่อ
อ้าวพ่อเยอะทำไม
หืม
ก่อนก่อน
มองดูกล้องมันมีพ่อไหม
ร่างค่ะยังไม่จกเตือ
เนาะ เรียบเรียบพ่อจะฝากแล้ว อืม มองดูพ่อ พ่อจะฝากแล้วมา สุดเลย เบิดเขาปั่นบางไงครับ ขอบคุณพี่หมูหวานด้วยนะครับวันนี้เป็นตากล้องนะครับผมถ่ายไปน้ำกินไปน้ำคือกันนะครับ ขอบคุณบักม่วงหน่อยจากแม่ง่อนพอกันบันแขม นะครับ ฝากกดแชร์
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตามให้กำลังใจครัวพ่อหมานกับน้องหมูหวานด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เคเดี๋ยวพอแล้ว
อืม พ่อหนูกินก่อน กดปิดไว้ กดสีแดง